ท่านด้วยนะครับผมครับวันนี้นะฮะเฮียจะพาทุกท่านมาเล่นบาคาร่าไปกับเฮียดีกว่า วันนี้จะบวกกันสัก3ไม้ก็พอนะครับ3ไม้ติดเลยนะฮะพอดีว่าวันนี้เฮียได้สูตรตัวใหม่คือสูตร SA Hacker นั่นเองครับหรือว่าสูตรขี้โกงเองนะฮะแม่งรู้ไปหมดเลยครับว่าตาต่อไปจะออกอะไรง่ายๆครับหาห้องที่อัตราการชนะเป็น 100% จัดเลยห้องที่2เจอแล้วใส่เลยครับไม่รอเนี่ยครับรีบครับรีบครับ เขาบอกแล้วครับว่าเป็น player 100% ด้วยโอเคครับเข้าห้องมาแล้ว player 100% เฮียจัดเลยครับ 5,000 บาทไปที่ player นะครับ 5,000 บาทไปที่ player เฮียลงนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเขาบอกว่า 100% นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นไหมฮะเนี่ยครับดูครับโกงไม่โกงครับขนาดหน้าโต๊ะเราไม่ต้องทำอะไรครับมันรู้หมดเลยครับมันจดให้เราเองเลยครับผมเนี่ยครับไม้แรกลงไปแล้ว 5,000 บาทที่ player นะครับจัดมาหมวยเปิดไพ่สวยๆให้เฮียหน่อยโอเค เรามากี่แต้มครับ กี่แต้มเอ่ยเราป๊อกเก้าครับเห็นไหมฮะไม้แรกเราป๊อกเก้าแล้วครับเนี่ยครับ player 100% ครับป๊อกเก้าไปแล้วครับไม้แรกครับ ป๊อกเก้าไปแล้วไม้ที่สองเขาบอกว่าเป็นที่ banker นะครับ 100% เหมือนกันนะครับ 100% เหมือนกันจัดครับอย่ารอเนี่ยครับ 5,000 บาทครับลงมาแล้วครับเนี่ยครับการใช้สูตรครับไม่ต้องทำอะไรมากมายแค่เลือกห้องที่รอยอัตราการชนะเป็น 100% เข้ามาปุ๊บเขาบอกเราจัดตามเลยครับเราจัดตามไม่ต้องรีรอเลยครับผมเนี่ยครับได้แน่นอนครับ ไม้ที่สองลุ้นกันครับเมื่อกี้ไม้แรกนะครับ100ครับ 100% ครับจัดไปเลยป๊อกเก้าแล้วเนี่ยครับไม้ที่สองลุ้นกันมาเนี่ยครับลุ้นกันมาเลยครับเปิดไพ่เลยหมวย เปิดเลยจ้า แม่ตื่นเต้นเหลือเกิน ไม้แรกอาจจะมองว่าฟุกครับอ่านไม้ที่สองว่าแม่นครับเนี่ยครับ player 3แต้มนะครับของเราแล้วครับ banker กี่แต้ม มาขอบคู่นะครับไม่เป็นไรครับเนี่ยครับเขาหลับแล้วครับเรา8ครับเนี่ยเราได้8หลังครับกินอีกแล้วครับเนี่ยครับ 100% ฮะ8หลังครับไม้ที่2ครับ เนี่ยครับไม้แรกอาจว่าฟุกไม้2คือแม่นนะครับเนี่ยครับให้ย้ำว่าไม้ที่3ครับให้มันแม่นจริงหรือเปล่าครับเนี่ยครับสูตรบอกเป็นที่ player นะครับเนี่ยจัดเลยครับรอบนี้ player 10,000 บาทไปเลยฮะเนี่ยครับไม้แรกไม้2กินไปแล้วครับไม้ที่3ครับเนี่ยครับไม้ที่3แม่นจริงไหมวัดดูครับไม้ที่3นี่นะครับตอกย้ำให้ดูครับไม้ที่3โอเคครับเนี่ยครับเขาบอกไปที่ player 100% ครับเฮียจัดเลยครับ 10,000 บาทนะครับที่ player นะครับ 10,000 บาทที่ player มาแน่นอนครับมาแน่นอนครับตอกย้ำมวยเปิดให้ดูหน่อยว่ามันแม่นจริงไหมเปิดให้ดูหน่อยว่ามันแม่นจริงไหม โอเคนะครับเนี่ยครับลุ้นไม้ที่3กันดีกว่าครับจัดไปครับสวยๆครับ มาครับ player ป๊อกเก้าเนี่ยครับไม้ที่3ป๊อกเก้าครับเนี่ยครับไม่ต้องรอดูเลยครับของเราป๊อกเก้าครับกินแน่นอนครับเนี่ยครับบวกแล้วครับบวกแล้วครับตอนนี้บวกแล้วนะฮะโอเคครับครบ3ไม้แล้วนะครับ พอแล้วครับเฮียพอแล้วครับครบ3ไม้ครับเฮียพอแล้วครับ โอเคฮะตอนนี้ครับเนี่ยครับท่านใดนะครับอยากได้สูตรตัวนี้ไปใช้นะครับท่านใดอยากได้สูตรตัวนี้ไปใช้นะครับกดที่ลิงก์ข้างบนเลยครับหรือว่ากดที่ข้างใต้วิดีโอนี้นะครับโอเคครับผมครับหรือว่าเม้น77ไว้ก็ได้นะครับผมครับเนี่ยครับ รับสูตรไปฟรีๆครับเฮียจัดสูตรให้ฟรีๆเลยครับผมครับสูตรตัวนี้นะครับสูตร SA Hacker นะครับผมครับเนี่ยครับสูตรตัวนี้ครับเนี่ยครับมันรู้หมดเลยครับ เนี่ยครับมันรู้หมดเลยว่าห้องอะไรออกอะไรนะครับจัดให้ดูแล้วครับ3ไม้เต็มๆเนี่ยครับผมครับเนี่ยครับรับไปฟรีๆเลยครับผมครับเม้น77มาหรือว่าคลิกที่ลิงก์นะครับคลิกที่ลิงก์นะครับบอกว่าอยากได้สูตรนะครับเดี๋ยวเฮียจัดให้เลยครับผมครับเนี่ยครับได้สูตรไม่พอครับเล่นคนเดียวมันเหงาเฮียจัดให้อีกครับเนี่ยครับเข้ากลุ่ม VIP ด้วยกันนะครับเนี่ยครับเฮียนำบวกทุกวันนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับนำบวกทุกวันนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับนี่ก็รอบตอนเช้านะครับเนี่ยครับรอบตอนเช้านะครับจัดไปครับบวก5ไม้ครับเนี่ยครับบวก5ไม้ครับรัวๆเนี่ยครับเนี่ยครับโอเคครับผมครับเจอกันครับถ้าได้ท่านใดสนใจสูตรนะครับย้ำอีกทีเม้น77ไว้หรือว่า คลิกนะครับที่ข้างบนนะครับคลิกที่ข้างบนลิงก์ข้างบนครับหรือว่าลิงก์ข้างล่างก็ได้นะครับของวิดีโอนะครับผมได้สูตรไปใช้ฟรีพร้อมเข้ากลุ่ม VIP ไปด้วยกันครับโอเคครับสวัสดีครับเจอกันครับผมครับเจอกัน